สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและคุณก็อยู่ มิสเตอร์ ซี ยู ที วี นะครับกับ โฟร์ ยู วี Cast นะครับแล้ววันนี้อยู่กับช่วง Gamer Talk นะครับ อี พี ที่ ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็มีหลายๆเรื่องนะครับได้ที่ผมได้ประสบมานะครับ หลายๆคนก็ได้เข้ามาถามอะไรผมมากมายนะครับ แล้วหัวข้อที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของคนที่มาด่านะครับ คนมาสแปมข้อความแล้วก็คนมา dislike คลิปนะครับ โอเคนะครับ มาเรื่องประเด็นหลักๆเลยนะครับ คือหลายๆคนนะครับ ได้ทัก Facebook มาถามผมนะครับว่าเฮ้ยในคลิปผมมีโดนคนโดนโดนด่าว่ะ ผมทำตามวิธีที่พี่แล้วผมยังโดนด่าคิดว่าแบบจะทำจะทำทำไมนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะด่าผมทำไม ผมทำของผมดีๆ เอาจริงๆนะครับ วันนี้เราจะมาหาทางออกวิธีร้อยแปดนะครับ เกี่ยวกับการจัดการของพวกด่าอะไรพวกนี้นะครับ พวกที่มา dislike คลิปนะครับ อยากมีอยากให้รู้จักคำหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ไม่อยากจะ เสียงดังอะไรมากมายนะครับ ก็รบกวนข้างบ้านเขาอะไรนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อยากให้รู้จักคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า hater gonna hate นะครับ hater gonna hate นะครับ มันมาจากเพลงนะครับ ก็เป็นเพลงอะไรก็ไปหาฟังเองนะครับ ขอไม่เปิดแล้วกันนะครับ คือแปลง่ายๆครับ ตรงๆว่าคนจะเกลียดมันก็เกลียดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นก็ใครเกลียดอะไรนะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราทำอะไรกับเขาไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนผลงานของเราได้ครับ อย่างเช่นคลิปนี้ครับ ของผมเองนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ผมยอมรับว่าผมทำได้ไม่ดีเลยนะครับ ทำได้แย่มากๆ จริงๆ คือคำหยาบเยอะมากจนต้องมาไล่ไล่คลิปตัวเอง <laughs> ดูน่าเกลียดเนาะ คนดู เก้าร้อยสิบหก คนแต่ dislike นี่บานเลยครับ ผมก็มานั่งคิดๆดูมานั่งดู ตอนแรกก็เครียดนะครับ แบบ เอ้ย ทำไม dislike มันเลยเยอะขนาดนี้วะ สุดท้ายนะครับ ก็มาออกหาทางออกได้นะครับ คือ มานั่งคิดจนคิดว่าปลงอะ ยังไง เพราะว่า dislike เยอะ แสดงว่าคนไม่ชอบถูกป่ะ เราก็ต้องแก้ไขคอนเทนต์วิดีโอให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาต่อมาก็อันนี้คลิปนี้ลงติดๆกันนะครับ คลิปนี้ลงเข้ามาเยอะมาก อย่างกับถ่ายที่อันทะเลอันดามันนะครับ แต่ก็ยังมีทักษะการมีการพูดการอะไรประมาณเนี้ย อืม เออ มีการพูดเกี่ยวกับ เอ่อ มีการดีใจอะไรที่แบบดูปัญญาอ่อนนะครับ แต่ยังไงก็ผมก็คิดว่ามันก็เออฮาดีนะ ตามภาษาคนเล่นใหม่ๆนะครับ นี่ก็ช่วงเล่นโดต้าใหม่ๆเลยนะครับ ก็เปิดกล่องเปิดอะไรเนี่ยก็ดีใจตามภาษากันนะครับ ก็คนปรากฏว่าเออคนมันก็ชอบดีขึ้นเว้ย ถ้าเราแก้เรื่องไมค์พวกไมค์ติดไมค์เหมือนดูทะเลอันดามันก็น่าจะดีขึ้น สุดท้ายก็พัฒนาผลงานได้เรื่อยๆนะครับ จนเรียกว่าไงอะ Dislike ก็ยังเพิ่มเพิ่มพูนพูนอยู่นะครับ เพราะในในเกม Dota นะครับ จนถึงจุดๆนี้นะครับ อัพคลิปได้ไม่นานคนดูก็ไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปแปะที่ไหนนะฮะ ก็อัพเองนะ ไม่ได้โปรโมทหาอะไรเลย เจ็ดสิบแปด วิว สี่ไลค์ ไม่มี dislike โอเค ของตัวเองอันนึงนะครับ เพราะว่างานผมผมชื่นชมงานตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ไลค์ของตัวเองนะครับ ก็ dislike ก็น้อยลงนะครับ คนด่าก็ถ้าสังเกตนะครับ คนด่าเยอะมากอันนี้ อันนี้ก็น้อย อันนี้ก็น้อยลงมาหน่อย แล้วอันนี้ก็มีแต่ มีแต่คนชมนะครับ ไม่มีคนพิมพ์ด่านะครับ เพราะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จสักนิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงทำได้ขนาดนี้นะครับ คือได้ง่ายๆครับ keyword ง่ายๆของการทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะครับ คือเราต้องไม่ไปเครียดกับ dislike นะครับ แล้วก็จำนวนคนที่มาด่านะครับ ถึงเราจะมีไลค์สัก สองร้อย dislike สักสอง เราก็ไม่ต้องเครียดเรามี dislike ถึงเราจะมีไลค์แค่ห้า และมี dislike ห้าสิบ ก็ไม่ต้องเครียด ถามว่ามีน้อยมีมาก มันก็มีเหมือนกันป่ะ อืม เหมือนง่ายๆเหมือนข้าวอะครับ มีมากมีน้อยเราได้กินเหมือนกันครับ ให้รู้ว่ามีนะครับ ถ้าไม่มีเป็นสิ่งที่คือเยี่ยมอะครับ ดี คืองานคุณดีไม่มีใครที่ไม่ชอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เรื่องของเขาครับ ปล่อยเขาไป มันก็เหมือนแบบเป็นปรนัยเลือกอะไรประมาณนี้ว่ามีคนมา dislike คุณจะทำไงต่อ เลิกล้มหรือทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่คุณครับจะเลือกทำอะไร ถ้าคุณคิดว่าเราทำได้ไม่ดีแล้ว เราทำต่อไม่ได้แล้ว ก็เลิกซะ ถ้าเราคิดว่าเราต้องก้าวเดินต่อ เราจะทำอันนี้ เราชอบอันนี้ งั้นคุณก็ต้องทำให้ดีขึ้นนะครับ และหลักการในการปรับปรุงวิดีโอให้ดีขึ้นนะครับ พวกที่มาด่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณมาก เขาไม่ชอบเรื่องอะไร เราก็ไม่ต้องทำเรื่องนั้น เราก็ไปทำอะไรให้มันดีขึ้น สมมติเรื่องลมเข้าใหม่ เวลาเรา cast เกม อากาศร้อนก็ทนๆหน่อยสักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ปิดพัดลมเอานะครับ อะไรประมาณนี้ เราถามว่าพวกที่มาสแปมข้อความ สแปม dislike สแปมหรือ flood อะไรประมาณนี้นะครับ flood dislike ก็คือเข้าคลิปนี้ dislike เข้าคลิปนี้ dislike เข้าคลิปนี้ dislike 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 หมดเลย เครียดไหม ไม่ต้องไปเครียดครับ เพราะอย่างน้อยเราก็รู้ว่า มีหนึ่งคนจากยอด Subscribe จาก จากคนที่ติดตามเราขนาดนี้ ไม่ชอบผลงานเราสักอย่าง เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไปเครียดกับมันครับ ปล่อยเขาทำไป อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามึงเป็นคนเดียวนะครับ หนึ่งคนมากดไลค์ dislike ทุกคลิปกับหลายๆคนมากด dislike คนละคลิป ผมว่าหนึ่งคนดีกว่านะ เพราะหลายๆคนเนี่ยมันเป็นใครก็ไม่รู้ไง หลายๆคน แต่ถ้าคนเดียวเรายังรู้ว่าเออมีคนเดียวนะ มีคนไม่ชอบผลงานเราแค่คนเดียว แต่ถ้าหลายๆคนมากดอย่างเงี้ย อืม มันจะดูแย่กว่าเดิมนะครับ จะทำให้เสียความมั่นใจด้วย นะครับ และถามว่าเราจะปรับปรุงผลงานเราได้ดีอย่างขึ้นอย่างไรนะครับ อันนี้ประเด็นหลักๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าคนมาดูเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าที่ analyze analyze ช่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็โหลดรายงานตรงนี้มาดูนะครับ ว่าไม่ต้องไปสนเรื่องรายได้ครับ เพราะว่าเราทำอย่างนี้ ถ้าปากพูดว่าชอบจริงก็ไม่ต้องไป ก็ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ อืม มันก็ไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้วอะ เราไม่แน่นอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ให้เดาจริงๆก็ไม่มีใครอยากทำเป็นอาชีพหลักๆหรอกนะครับ ให้กดดูที่ตลอดอายุนะครับ ตอนนี้ ให้ดูว่า มีใครบ้างที่มาดูคลิปเรา ไทย สหรัฐ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เยอรมนี โอเค อาจจะมีไม่กี่คนนะครับ จากสี่ข้อข้างหลัง ที่ dislike คลิปเรา เพราะฟังของเราไม่รู้เรื่อง เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร เราก็แค่เพิ่มซับไตเติลเข้ามา ถูกปะ แล้วก็เพศ เพศผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ผู้ ผู้ชายเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีผู้หญิงนะ ลดความรุนแรงสักนิดนึง แล้วก็เพิ่มความสนุกสนานให้ผู้ชายสักนิดนึง โดยที่ไร้ความรุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค้นพบนะครับ แล้วก็ดูว่ามีใครค้นพบเราจากไหน อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ควรดูนะครับ ถ้าโปรแกรมเล่นฝั่งในเว็บอื่นๆเยอะนะครับ เราก็ควรจะเอาออกบ้างนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นพวกโฆษณาอย่างเงี้ย ใครๆก็ไม่ชอบถูกป่ะ โฆษณาเราไปเข้าอะไรแล้วมีโฆษณาก็ไม่ชอบนะครับ ก็ถ้าใครไปฝากโฆษณาไว้ในเว็บไหนก็เอาออกสักนิดนึงครับ เพราะว่าบางคนอาจจะรำคาญนะครับ อะไรประมาณนี้ อืม แล้วก็ดูเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยมีใครดูเราเยอะมากที่สุดบ้าง แล้วคลิปที่เราที่คนดูเราเยอะที่สุดเนี่ย เขาดูเพราะอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูจริงๆครับ ตรงนี้ นี่คือจำนวนคนที่ชอบคุณและเกลียดคุณ อาจจะเป็นสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างผม แต่ผมอยากให้รู้ว่าพวกเนี้ยคือกำลังใจของคุณครับ กำลังใจที่เขาอุตส่าห์เข้ามาดูคลิป เขาแสดงความคิดเห็น เขาชอบ เขาไม่ชอบ และนี่ครับ เวลา สามสิบ วันกับ เจ็ด ชั่วโมง ที่หลายๆคนเสียให้แก่วิดีโอคุณ ที่ทุกคนมาดูคลิปคุณ เขาใช้เวลา สามสิบ วันและ เจ็ด ชั่วโมงในการดูคลิปคุณ นี่แหละครับ คือความสำเร็จที่แท้จริงครับสำหรับใครที่ทำ commentary เกมจริงๆ การแชร์ การเพิ่มในรายการโปรดหรือสมาชิกก็เช่นเดียวกัน นี่แหละผมคิดว่าเป็นความสำเร็จที่แท้จริงครับ เราทำมีคนดู มีคนชอบ มีคนไม่ชอบ มีความคิดเห็น มีจำนวนเวลาดู นี่แหละคือความสำเร็จครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องดังทะลุฟ้า ไม่จำเป็นว่าเราต้องทุกคนต้องรู้จักเรา ต้องเราเดินไปที่ไหนเราต้องเป็นเซเลบ ไม่ใช่ครับ นี่แหละ มีคนมาสนใจเรา มีคนดูคลิปเรา แล้วมีคนชอบ มีคนไม่ชอบ มีคนมาแสดงความคิดเห็น ผมว่าแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับเกม หรือคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม แล้วมาได้ขนาดนี้ผมว่าเยอะนะ อย่างสมาชิก สองร้อยเจ็ดสิบหก คนเนี่ย ผมคิดว่ามันถ้ามันไม่เพิ่มอีกแล้วนะครับ ตลอดกาล ผมก็พอใจนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก คนนึงคิดดูครับ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยนะ หรือ สองสาม หมู่บ้านก็ไม่รู้ ถ้าหมู่บ้านใหญ่ๆก็ สองร้อย ประมาณ สองร้อย คนนะ ทั้งหมู่บ้านแม่งมากด Subscribe Channel เดียว แม่งรวมใจกัน เป็นอะไรที่ อื้อหือ สุดยอดมากครับ ถ้าสมมุติใครทำมานานๆก็น่าจะเข้าใจ feeling นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ เอามาเรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับ เรื่องการเรื่อง dislike แล้วก็คนด่าในคลิปนะครับ ก็จบโดยการทำการแก้ไขวิดีโอนะครับ โดยการดู Content Analytics นะครับ แล้วก็ อืม แล้วก็ไปจัดการแก้ไขกันเองนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาหรือมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เรื่อง เรื่องของคนที่ด่า เราจะจัดการเขายังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะจัดการคนที่ด่านะครับ โดย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดูก่อน ในคลิปนี้แหละ เจ็ด เดือนที่แล้วนะครับ ก่อนที่ channel จะปิดตัวไปพักใหญ่นะครับ สมมุติเนี่ย ผมไม่ชอบคอมเมนต์นี้เลย จะลบทิ้งก็ได้นะ สิทธิ์ของคุณ รายงานสแปมก็ได้ แบนจากช่องก็ได้ เหมือนปรนัยบังคับเลือกอีกแล้วครับ สาม อย่าง แต่มันไม่ได้มีแค่ สาม อย่างจริงๆครับ และยังมีปุ่มที่สี่นะครับ คือปุ่มตอบกลับ ผมอยากให้เลือกปุ่มนี้มากที่สุดครับ เราสามารถตอบกลับเขาไปได้ครับ เหมือนมีคนมาขอข้าว มาขอข้าวของบ้านคุณนะครับ คุณจะทำอย่างไร ระหว่างปฏิเสธเขา บอกเขาว่าเราไม่มี หรือว่าให้โดยความเต็มใจ เนี่ยแหละครับ แล้วทุกคำตอบของคุณจะกำหนดอนาคตในอนาคต จะกำหนดอนาคตของคุณแน่นอน อย่างมีคนมาถาม มีคนมาด่า คุณจะเลือกอะไรครับ ระหว่างแบนแม่งทิ้งไป กับขอบคุณสำหรับคำติชมครับ ไว้ข้างหน้า คลิปหน้า ผมจะดูแลให้ดี ผมจะทำให้ดีขึ้น ผมจะปรับปรุงนะครับ คุณจะเลือกอะไรก็เรื่องของคุณครับ แต่ขอให้เลือกในสิ่งที่คุณต้องการเลือกจริงๆ นะครับ มีง่ายๆครับ มีมิตรมาก มีมิตรมากมายดีกว่ามีศัตรูคนเดียว ไม่ใช่สิ มี มีมิตรดีกว่ามีศัตรูอะ ประมาณนี้ ถ้ามีคนคนหนึ่งเราไม่รู้จักหน้าเลย มาพูดกับเรา ไม่ว่าจะพูดลอยๆหรือพูดอะไร เราจะเลือกอะไรครับ ระหว่างด่า ด่าเขา กับทำให้เขามาเป็นเพื่อนเรา ก็เรื่องของคุณครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณดังแล้ว กูเก่ง คุณติดตามกูเยอะ อิกนอมไป พอ จบ ปล่อยมันไป ด่าเรื่องแม่ง เดี๋ยว เอฟ ซี กูดิ้นเอง อะไรประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นการหนีปัญหามากนะ เอ่อ เอาจริงๆคือ มีอยู่สามทางเลือกครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะช่วย ช่วยคุณได้นะ วิธีที่หนึ่งครับ ignore ignore คือการเพิกเฉยนะครับ แปลเป็นไทย คือด่ามาก็ so what ปิดไป ข้าม ก็เรื่องของมึงด่า อืม อืม ก็รู้อะ แต่ก็ขอให้เก็บไปคิดด้วยนะครับ ว่า เออ เขาด่าเรา เขาไม่ชอบตรงนี้เรานะ ครั้งหน้าเราควรจะปรับปรุง แค่นี้ครับ ไม่ใช่แบบ ignore ว่าด่า เรื่องของแม่ง กูก็นั่งทำงานเหมือนเดิม ผมว่านะ ไม่ ไม่น่าใช่นะครับ ถ้าเขา ถ้าคุณจะเลือก ignore กัน ignore ให้เป็นประโยชน์นะครับ และสองอย่างคือ ด่าสวนครับ เคาน์เตอร์ ด่าสวนไปเลย สมมติทำ intro เงี้ย ทำ intro ผมทำ intro ให้คนอื่นนะครับ แล้วมีคนมาด่า intro แม่งกากว่ะไอ้เหี้ย แล้วสมมติผม ignore ก็ปล่อยมันด่าไปก็ไม่ต้องตอบอะไรมัน จบ เขาก็เฮ้ยเหี้ยนี่ไม่ทำอะไรน่าเบื่อเขาเลิกเอง แล้วก็ถ้าสมมติมีคนมาด่าแล้วเราด่าสวนก็บอกว่าโอ้ไอ้เหี้ยก็กูเพิ่งทำแล้วกูจะทำแบบระดับมือโปรได้ไงมึงลองคิดดูมั่งดิ อันเนี้ยครับ จะทำให้เกิดลูปสั้นๆขึ้นมาครับ เรียกว่าลูปวนด่านะครับ เขาจะด่าเราตอบ แล้วเราก็ด่าเขา เขาก็ด่าเรา สุดท้ายหัวเสียทั้งคู่ นัดกันนอกจอเรื่องใหญ่ มันดูแย่ ผมว่าทางที่ดีนะครับ คือทางเลือกที่สาม คือผูกมิตรซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณเขานะครับว่า อืม ขอบคุณที่ตินะครับ ไว้ครั้งหน้าผมจะลองศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยลงนะครับ และถึงถ้าเขายังด่าต่อนะครับ เราก็ก้มหน้าก้มตารับไปนะครับ เนื่องจากว่า เราไม่ใช่คน เราก็ผิดจริงๆกันแหละ แต่บางอย่างถ้าเราไม่ผิดก็แนะนำให้ ignore ไปนะครับ แต่ทางเลือกที่ไม่ควรทำคือข้อสองครับ คือด่าเคาน์เตอร์สวนไป ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่เป็นที่ดีนะ แทนที่เราจะได้คนติดตามผลงานเราเพิ่มมาหนึ่งคนนะครับ <laughs> กับอาจจะได้ตีนมาได้เพิ่มหนึ่งตีนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง เรื่องอะไรกันอ๋อ เรื่องนี้ด้วย Spammer ครับ Spammer หรือว่า Trash Talker นะครับ ใน Facebook นะครับ ถ้ามีคนแอดมานะครับ แล้วก็มาถามแบบว่า พี่ครับ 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 แล้วก็ ก็จุด จุด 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 ถามว่าเราจะทำยังไง สามข้อเหมือนเดิม ignore ช่างแม่ง แต่ข้อนี้ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ก็ พี่ครับ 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 แล้วก็ แล้วก็อ่านไป แล้วก็ไม่ต้องตอบ แล้วก็คนนั้นก็ โอ้โห เฮียแม่งยิงว่ะ เสีย subscriber ไปหนึ่งคน อะไรประมาณนี้ หรืออันที่สอง คุยกับเขาดีๆ หรือห้วนๆก็ได้ พี่ครับ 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 ถามว่าว่าไง มีอะไรครับ แล้วก็เขาถามนู่นนี่นั่น แล้วก็ตอบต่อๆเขาไปครับ ก็ทำประโยชน์ให้ตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยนะครับ ตัว ตัวเราก็คือ เออ รู้สึกสบายใจนะ ได้แค่ได้ช่วยคนอื่นนะครับ แต่ว่าตัวเขาก็ เออ พี่คนนี้เขาก็ดีนะ เขาก็สอนนู่นนี่นะครับ ผลงานก็ดี เราติดตาม ติดตามต่อแล้วกันนะครับ อันที่สามก็คือ ผมเจอบ่อยนะ แคปประจาน อืม สมมุติผมแชทอยู่เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่ครับ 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 พี่ชื่ออะไรครับ เสร็จแล้วปุ๊บ แม่งแคปไป ลง ปึ๊บ ไอเด็กเฮี้ย แล้วก็โพสต์ ไอเด็กเฮี้ยนี่เป็นอะไรวะ น่ารำคาญ ถามนั่นแหละ แล้วก็ไปกดไม่ให้เขาเห็นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ กดตรงเนี่ยฮะ กดตรงตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วก็กำหนดเองครับ แล้วก็เอาชื่อเขา ชื่อเขาใส่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วเกิดวันหนึ่งเขามาเห็นขึ้นมาครับ ความลับมันไม่มีในโลกนะพี่ ถ้าเขาเห็นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันไม่ใช่เสื่อมเสียแค่คนคนเดียวแล้วนะ ถ้าเขาเอารูปเราไปประจานต่ออีกอะ คิดดูว่ามันจะเดือดร้อนแค่ไหน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้คุยกับเขาดีๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ว่างหรืออะไรจริงๆ ก็บอกเขาไปตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเสียน้ำใจอะไรนะครับโอเคนะครับ สำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ กับ Gamer Talk อี พี ที่ห้า นะครับ ก็ฝากติดตาม อี พี ก่อนๆหน้านี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ